ค่ะวันนี้นะคะกลับมาพบเจอกับเอมมี่เพชรยนต์อีกแล้วเช่นเคยนะคะวันนี้เอมมี่จะมาอัปเดตรถน่าใช้งานอีกหนึ่งคันนะคะใครที่ชอบนะคะสไตล์ เอส ยู วี นะคะแนะนำเลยคันนี้นะ Honda C-rv นะคะ สองจุดศูนย์ เอส ปี สองพันสิบสามจุดสองพันสิบสี่ คันนี้นะคะราคาดีมากๆเลยนะราคาตั้งขายเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะจัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลยนะคะผ่อนเพียงเดือนละ แปดพัน กว่าบาทต่อเดือนนะคะลูกค้าท่านไหนตามหาสนใจนะคะบอกเลยว่าพลาดคลิปนี้นะเพราะว่าคันนี้สวยงามมากๆค่ะนะคะคันนี้นะเลขไมล์ใช้งานไป หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลนะคะไมล์เดิมไมล์แท้โรงงานแน่นอนนะรถเจ้าของมือเดียวนะคะมือเดียวออกห้างป้ายแดงเลยค่ะ นะคะเดี๋ยวเราพาไปชมห้องกันเลยดีกว่านะคะว่ารถคันนี้สวยงามแล้วน่าใช้ขนาดไหนนะคะเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ในส่วนของตัวสีนะคันนี้นะเป็นสีเทาดำนะคะสีเดิมโรงงานเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะมาพร้อมกับตัวไฟหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะกระจังหน้านะคะขนาดใหญ่ นะคะป้ายทะเบียนสามขอไข่นอหนูนะคะสองศูนย์หนึ่งสี่กรุงเทพมหานครค่ะ สวยงามมากๆนะคะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกโรงงานให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แม็กอลลอยโรงงานสภาพดีเลยนะคะแม็กไม่มีการปีนถนนไม่มีการปีนฟุตบาทใดๆทั้งสิ้นค่ะสวยงามมากๆ นะคะกระจกมองข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างค่ะคุณลูกค้าค่ะสวยงามนะคะคันนี้กระจกมองข้างพับปรับเก็บไฟฟ้านะคะ ด้านในนะคะพวงมาลัยสีดำนะคะทรงสปอร์ตสวยงามมากๆเลยนะคะมาพร้อมกับตัวฟังก์ชันนะคะเครื่องเล่นนะคันนี้ไม่มีหน้าจอมาให้นะคะเป็นตัว สองจุดศูนย์ เอส นะสภาพสวยๆเลยนะฟังก์ชันด้านในค่อนข้างครบถ้วนเลย นะคะแอร์อนาล็อกปรับมือเกียร์ออโต้ค่ะ เบาะหนังนะคะสีเบจ สวยๆนะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ cruise control มีให้เรียบร้อยค่ะ นะคะประตูทั้งสี่บานปรับไฟฟ้านะคะคนขับหนึ่งบานปรับออโต้นะคะ น่าใช้งานนะคะคันนี้ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะคุณลูกค้าขาใครที่สนใจอยากได้นะรีบมาเลยนะคะคันนี้นะเหลือคันสุดท้ายแล้วนะคะแอร์หลังมีให้เรียบร้อยค่ะ นะคะใครที่ชอบอยากได้นะอยากได้รถสไตล์นี้นะบอกเลยว่าขับดีมากๆนะคันนี้นิ่มมากๆนะคะไฟท้ายนะคะสวยงามค่ะสปอยเลอร์หลังจากโรงงานพร้อมไฟเบรกดวงที่สามค่ะ นะคะ นี่เลยด้านหลังนะคะติดพรมกระดุมนะคะพรม สาม ดี ให้เรียบร้อยแล้วนะคะก็ค่อนข้างดีเลยนะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะบอกเลยว่ารถระดับนี้นะป้ายแดงเป็นล้านเลยนะคะตกมือสองเนี่ยเหลือ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะสวยงามนะคะน่าใช้งานมากๆ กล้องถอยหลังนะคะ คันนี้นะคะจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเพียงนะคะ เจ็ดพัน แปดพัน กว่าบาทต่อ ต่อเดือนนะคะ แปดพัน กว่าบาทต่อเดือนค่ะ Honda นะคะ ซี อาร์ วี สองจุดศูนย์ เอส ปี หนึ่งสามจุดหนึ่งสี่ นะคะ ที่สนใครสนใจนะคะ คันนี้นะติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก นะคะ เบอร์และลิงก์ดีด้านล่างใต้คลิปใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ Honda C R V สองจุดศูนย์ S ปี หนึ่งสามจุดหนึ่งสี่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์วิ่งแสนแปดค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ